สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ๋อยทำกุ้งอบวุ้นเส้นกินเองค่ะ วัตถุดิบก็มีกุ้งวุ้นเส้นหมูสามชั้นต้นหอมขึ้นฉ่ายรากผักชีกระเทียมขิงและพริกไทยดำค่ะ เครื่องปรุงรสก็มีซอสหอยนางรมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลน้ำมันงาและถ้าไม่มีน้ำมันงาก็เอาน้ำมันพืชแทนค่ะ ขั้นตอนแรกก็ผสมน้ำซอสค่ะ มีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย เป็นน้ำมันงาค่ะ คนๆให้เข้าด้วยกันค่ะ แล้วเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วเอาวุ้นเส้นลงไปแช่ค่ะ กระเทียมจีนนะคะ หัวใหญ่ ตำพริกไทยและรากผักชีค่ะ
วุ้นเส้นกินเองค่ะ กินคนเดียวก็ทำน้อยค่ะ
เอาหมูสามชั้นลงไปเจียวน้ำมันค่ะ ใส่พริกไทยและรากผักชีลงไปผัดให้หอมค่ะ ตามด้วยขิงค่ะ แล้วใส่วุ้นเส้นที่หมักไว้ค่ะ ใส่กุ้งที่เตรียมไว้ค่ะ โรยด้วยต้นหอมและขึ้นฉ่ายค่ะ เสร็จแล้วน่าทานมากเลยค่ะ